งไปตามน้ำลงไปตามน้ำจำทางได้ใช่ไหมจ๊ะจ๊ไม่ได้อ่ะไม่ต้องห่วงนะทำไม่ได้ช่วยใส่ขึ้นเยอะค่ะบายใจละเฮ้ยเหมือนทางนี้จะใช่เหมือนทางนี้จะใช่ใช่สรงมันดูได้สรงมันดูได้เออทางมันถูกต้องถูกก็ยิงทำไมเนี่ยอะไรอ่ะแฟนหนอ เดินเล็กๆเดินโหโหที่เกิดคือตรงนี้เลยคุณโอ้โหเป็นอยู่ตรงนี้เลยเอาลุ้นนะลุ้นจอเสร็ล้ดับจอเสร็จแล้วดาบโอ้เป็นลาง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 หนึ่งสองสามมา สแลงอยากเอาธนูไปยิงเขาอะสแลงไม่ไหวได้เอาสิลองฆ่าเขาเลยเขาอยู่ตรงนั้นน่ะเอะตรงนี้ไปยืนดูงั้นเราน่าไปฟาร์มเขาขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหมได้เลยมันมืดมากเลยอะระวังเขาตีเ้าโอ๊ยสแลงเห็นเขาแล้วสแลงเห็นเขาแล้วแคร์แคไม่รอดคนสายตา S P S เพ่งไม่รอดใช่ไอ้ของตาสแลงนี่เโรอไอกรด งไม่มีคนตายโอ๊ยมาตัวเติมมาตัวติมมาตัวเติมมาตอตออนี่อห็นล้มแสเงห็นลมเสงาะเปลี่ยนจุดสาระเปลนจุดสาะมีประมาจุดตรงนี้นี่ได้เลยได้สามจุดได่ได้3าจุดเฮ้ยเขาหยุดนิ่งเขายืดนิ่งตายแล้ว มีทวามต่อได้นะก็เกิดมาใหม่เรื่อยๆนี่เขาสามารถเกิดมาใหม่ได้นี่ใช่เขาเกิดมาใหม่ได้แล้วเขาก็ไม่ได้ดอกอะไรน่ะสัใจเฉยเยอ้าหรอ